สวัสดีครับกันอยู่กันที่ตลาดเบญจวรรณเนาะดาน เป็น ตลาด ก็เรียกตลาดโรงเกลือดีกว่า แต่อันนี้เป็นโซนเบญจวรรณก็นี่เราอยู่กันที่ร้านเจ๊โบลาไปดูว่า วันเนี้ยแกมีไอ้กระสอบอะไร เปิดกี่ตัวอะไรบ้างไปดูมาอัปเดตร้าน สวัสดีครับ มีอะไรให้ผมวันนี้
ไม่มาดึก
มาดึกแล้วไม่มีตังค์เนาะไม่กล้ามาเนาะ
ไม่กลับ
เจ๊อันนี้อะไรนี่
มานี่คือผักเปิด
เปิดคัดหัวไปแล้วเหรอ
ใช่
อุ้ยได้ของดีนะนี่เจ๊ เบอร์ป้ายไหน
ไหน
อ๋อป้ายนี้เหรอ อ๋อเบอร์ไหนครับเบอร์หนึ่งไหม เฮ้ยเบอร์หนึ่ง
เนี่ย
อ๋อมีใช่ไหม เจ๊เปิดกี่ตัวเอาราคาปกติก่อน
อันนี้ให้เขาเปิด25
25ตัวนะครับป้ายนี้ผ้าขาวเบอร์หนึ่ง25ตัวยกล่ะครับ
5,500
ยกฮะ5,500
5,500
ถูกนะ โอ้โหเฮ้ยเขาเปิดได้ของดีเยอะแยะเลยเนี่ย
เปิดไปกี่ลูกเนี่ยเยอะเลย
เฮ้ยนี่กี่ลูกเนี่ย อ๋อนี่สี่ลูกใช่ไหม อ๋อ เออเนี่ยโอ้โหได้ของดีเยอะแยะเลยสี่ลูกมาตามมาอัปเดตตลาดเอ้ยอัปเดตร้านว่ามีป้ายอะไรบ้างวันนี้ เจ๊ครับวันนี้มีป้ายอะไรครับ อันนี้เบอร์อะไร
3
อ๋อเบอร์3ป้ายไอ้นกบินใช่ไหม ผ้าขาวมีอะไรบ้างครับเจ๊วันนี้
มีไปนั้นอ่ะวันนี้ก็เพิ่งเข้ามา
อ๋อป้าย นี่เหรอที่เขาเปิดเมื่อกี้ใช่ไหมเจ๊ อ๋อ เท่าไหร่นะ5,500ไม่รวมส่งนะครับ5,500นี่คือไม่รวมส่งนะ ถ้าใครอยากได้ต่างจังหวัดต้องบวกค่าส่งนะครับ แล้วก็เป็นพวกนี้เนาะเจ๊เนาะอันนี้พวกวินเทจเนาะเจ๊เนาะ ผ้าขาว นี่ก็จะอันนั้นป้ายเดียวกันไหมเจ๊
มีลูกค้าเอาแล้ว
ลูกค้าเอาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นบ้างโอ้โหนี่เขาเปิดไปสี่ลูกนี้ได้มาถุงใหญ่ๆเลยนะเยอะนะ ถือว่าแสดงว่ามีหัวงานดี ขออนุญาตนะครับเจ๊ โอ้โห ทางนี้จะเป็นงานแพ็คนะครับ ก็นี่จะเป็นพวกเกรดอะไรเจ๊ B ใช่ไหมเจ๊เกรดธรรมดาเหรอ เกรด A กี่บาท อ๋อ2,500เนาะอันนี้2,500ก็ตกตัวละ25 บาทก็คือถ้าใครไม่อยากคัดเองก็เจ๊แกจะคัดให้เป็นพวกเนี้ยคืองานที่แกคัดให้แล้ว เป็นงานเกรด A สภาพใหม่เนาะ เจ๊แล้วไอ้สีขาวเกรด A อันไหนกระสอบไหน นี่เลยใช่ไหม นี่หมดเลยใช่ไหม
เกรดเอ
นี่ครับอันนี้เป็นสีขาวเกรด A หมดเลยก็คือในกระสอบนี้จะมี100 ตัว อันนี้ไม่ใช่เรียกงานกระสอบนะเขาเรียกเป็นงานแพ็ค ที่แบบว่าที่ร้านจัดให้แพ็คละ100 ตัว จะเป็นเกรด A นะครับเนี่ย A หมดเลยคือสภาพใหม่ก็คือมันขายได้ อย่างต่ำอ่ะผมตีว่าอย่างต่ำนะ50 บาทแต่งานหัวอย่างเงี้ยมัน50 บาทเป็นไปไม่ได้ ไปเผลอๆอาจจะต้องเปิดที่100อ่ะ ก็คือถ้าใครเอาไปไลฟ์สดไปขายอะไรเนี่ยได้อันนี้ได้ที่ว่าทางร้านเขาคัดไว้แล้ว เจ๊กระสอบเท่าไหร่ แพ็คเท่าไหร่
อันนั้น1,500
อันนี้1,500เหรอ
1,500ไปสอง
อันนี้1,500อันนี้2,500เอ้าอันนี้มันก็ไม่ A ดิกันอ่ะ
โอ
อ๋อ oversize 1,500อันนี้2,500อันนี้ A
เกรดเอ
เป็นเกรดดีที่สุดยังอันนี้
ดีที่สุดแล้ว
อ๋อดีที่สุดแล้ว2,500ถูกมากเลยนะ ตกตัวละ25 บาทนะ อันนี้ถูกแต่ข้างในมันก็จะมีลายสวยมีอะไรปนๆแต่เน้นสภาพใช่ไหมมีลายทุกตัวเน้นสภาพ
มีลายหมดเลย
นี่25แล้วผ้าสีเกรด นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า A หรือเปล่า
อันนี้ วินเทค สองวินเทค
อ๋อน้ำสองวินเทจเท่าไหร่
1,500
4,500อ๋ออันนี้เป็นน้ำสองจากกระสอบวินเทจนะครับ4,500แล้วไอ้ข้างในนี่ล่ะ
ในก็มี การ์ตูนมีลายมัน
อ๋อมีการ์ตูนลายมันปนกันไปมีแบรนด์มีอะไรเนาะเอ้ยมีซิมสันนะดาน4,500นะ ถือว่าสวยนะสกูปปี้เนี่ย มีแพ็คเดียวใช่ไหมอันนี้
แพ็คเดียว
อ๋อมีแพ็คเดียวนะครับเนาะ อ้าวแล้วไอ้ล่างนี่ไม่ใช่นี่
อันนี้ งานเกรดเอธรรมดา
อ๋อเกรดเอธรรมดาแต่นี่เป็นน้ำสองของวินเทจของ
25 อันนี้ oversize
oversize
รุ่นก็มี
ไหน อ๋อ
2,800
อันนี้ดำล้วนเดี๋ยวเจ๊ดำล้วนเดี๋ยวเท่าไหร่
28
อ๋ออันนี้28เนาะ อ๋อ3,800อ๋อจะตก38 บาทก็ถือว่าสวยนะ สวยอันนี้ดำล้วน อ่ะ โอเคตอนนี้ก็จะมีพวกลายอันนี้ถ้าอันนี้จะเป็นงานปีก ใครชอบตัวไหนก็หยิบเอาเลยตัวละ100ใช่ไหมเจ๊หรือ80 บาท อ๋อ80 บาทอันนี้ใครชอบตัวไหนหยิบเอาเลยครับ80 บาท ใช่80 บาทนี่อันนี้ไม่กี่ท่านะ80 บาทนะไอ้นั่นก็80เหรอเลดฮอตอย่างนั้นอ่ะ80เหรอ ฮะ80 บาทเหมือนกันครับเลดฮอต เลดฮอต80นี่ครับก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตร้านเจ๊ เนาะ ก็ถ้าใครสนใจก็แวะมาหามาเปิดมาคัดอะไรก็ได้โอเคสำหรับวันนี้ผมลาไปเพียงเท่านี้เนาะกันเนาะตาเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ